สวัสดีวัยรุ่น วันนี้เชฟจอมพามาทำผัดเห็ดรวมครับ นี่ครับหน้าตาอย่างนี้เลยสูตรภัตตาคารจีนนะครับ เชฟจอมเอามาฝากกันวันนี้ ก็จะมีวัตถุดิบประมาณนี้เลยนะครับ วัตถุดิบหลักก็จะเป็นเห็ดอยู่ 5 ตัวด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นเราก็ใส่น้ำเข้าไปก่อนนะครับ น้ำเนี่ยก็พอประมาณนะครับ เพื่อที่จะเราเอาเห็ดมาลวกก่อนนะครับ ใส่เกลือครับ พอน้ำเดือดได้ที่ใส่เห็ดลงไปเลยครับ มี เห็ดออรินจิ เห็ดวากาเมะ เห็ดฟาง เห็ดหูหนู แล้ว ถ้าเพื่อนอยากจะใส่เห็ดอะไรเพิ่มก็ใส่ได้เลยนะครับ เนี่ย การที่เราเอาไปลวกเนี่ยเทน้ำออกนะครับ การที่เราไปลวกเนี่ย เวลาผัดเนี่ย มันก็จะไม่มีน้ำท่วมทุ่งอย่างที่เห็นที่เคยทำเลยนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเลยเราใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ แล้วก็ร่อนๆน้ำมันให้ทั่วๆกระทะ เตรียมกระเทียมมา กระเทียมก็2ช้อนโต๊ะนะครับ ลงไปผัดเลยครับ ผัดเสร็จปุ๊บ ใส่พริกอีกประมาณ 1ช้อนโต๊ะนะครับ ผัดต่อเลย ก็น้ำปลาประมาณ1ช้อนชานะครับ ซีอิ๊วขาวอีก1ช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำมันหอยอีก1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลอีก1ช้อนชาครับ ต่อไปก็เติมน้ำไปอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นำเห็ดที่เราไปลวกมาแล้วเนี่ยใส่ลงไปเลย ผัดรวมกันเลยคราวนี้ครับ นี่ เริ่มน่ากินแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมไม่มีน้ำท่วมอย่างที่ผมบอกเลย แล้วก็ใส่ต้นหอม ซอยใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ ใส่ลงไปเลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ มาเรามาตักใส่ จานกันเลย โอ้โห น่ากินมากครับ ว้าว เจ๋งไปเลย ผัดเห็ดรวมสูตรภัตตาคารจีน น่ากินใช่ไหมล่ะ?